One News ตรงไปตรงมา
ตอนนี้พายุไต้ฝุ่นเมเลอร์ได้พัดเข้าถล่มพื้นที่ตอนกลางของฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วลม 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและมีความเสี่ยงว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มนะครับ ทางการฟิลิปปินส์จึงประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุด พร้อมกับอพยพประชาชนกว่า 750,000 คนไปอยู่ในที่ปลอดภัย ติดตามจากรายงานครับ
วันนี้พายุไต้ฝุ่นเมเลอร์หรือที่ชาวฟิลิปปินส์เรียกว่าพายุไต้ฝุ่นโนนา ความเร็วลมราว 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้เข้าพัดถล่มจังหวัดต่างๆ ในหมู่เกาะลุกซอนทางตอนกลางของประเทศ ห่างจากกรุงมะนิลามาทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 385 กิโลเมตร รัฐบาลฟิลิปปินส์ได้ประกาศเตือนภัยระดับสีแดงหรือระดับสูงสุดใน 20 จังหวัด สั่งปิดโรงเรียนและสถานที่ราชการชั่วคราว พร้อมทั้งอพยพประชาชนจำนวนกว่า 750,000 คนใน 3 จังหวัดภาคกลางที่ได้รับผลกระทบจากพายุรุนแรงที่สุด ขณะเดียวกันได้สั่งยกเลิกเที่ยวบินราว 40 เที่ยว เรือข้ามฟากอีก 73 ลำ และสั่งหยุดการเดินเรือประมงอีกหลายร้อยลำ ทำให้ตอนนี้มีผู้คนราว 8,000 คนติดค้างอยู่ตามเกาะต่างๆ เส้นทางการเคลื่อนตัวของไต้ฝุ่นเมเลอร์คล้ายคลึงกับเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนที่พัดถล่มฟิลิปปินส์และฆ่าชีวิตคนกว่า 8,000 รายเมื่อปี 2556 แต่ไต้ฝุ่นเมเลอร์มีขนาดเล็ก คาดว่าจะส่งผลกระทบในวงที่แคบกว่า นอกจากนี้นักอุตุนิยมวิทยาระบุว่าไต้ฝุ่นเมเลอร์อ่อนกำลังลงเล็กน้อย หลังเคลื่อนตัวเข้าปะทะกับสภาพอากาศแห้งแล้งบนฝั่งในวันนี้ แต่ยังคงเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยไต้ฝุ่นเมเลอร์จะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักราว 300 มิลลิเมตรในพื้นที่ที่อยู่ในรัศมี 300 กิโลเมตรจากศูนย์กลาง และอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน ดินโคลนถล่ม และคลื่นสูงราว 4 เมตร ทั้งยังอาจทำให้ไฟฟ้าดับและสัญญาณสื่อสารเสียหายในพื้นที่ภัยพิบัติอีกด้วย
One News ตรงไปตรงมา